สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ป่นกบนะคะ ลุงเสือออกไปนาก่อนแล้ว ภาษาก็ทำกับข้าวก่อนนะคะ กบกับมันมันนะคะ วันนี้ก็จะไปเอาฟืนลงเตาก่อนนะคะ ใส่น้ำปลาร้าต้มจักหน่อยนะ น้ำปลานิดนึง ใส่หลายบ่ได้น้ำปลามันสิเค็ม เพราะว่าเราต้มน้ำปลาร้าใส่อยู่นะ ผักหอมนะคะ ก็มีต้นหอมนะคะ ผักแพวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำปลาร้าที่ต้มไว้นะสิ แซ่บแซ่บ เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ผักนะคะ มีแตงกวานะคะ ผักกาดสร้อยนะคะ แล้วก็ผักขะเม็กนะคะ มะระนะคะ FC กับข้าวเช้านะคะ ป่นกบนะคะ ป้าสาเตรียมใส่ถุงก่อนเนาะ อันนี้ก็จะแบ่งไปกินที่นานะคะ ลุงเสือออกไปก่อนแล้ว ผักขะเม็กนะคะ อันนี้ผักขะเม็กนะคะ มะระสดนะ ผักกาดสร้อยนะคะ นี่ผักกาดสร้อย อันนี้ก็แตงกวานะคะ โอ้ ผักเยอะเลย ผักเพียบเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวลุงเสือเอาออกไปแล้วเนาะ กระติบข้าวนะคะ แล้วก็กระติกน้ำนะ ลุงเสือไปพร้อม ป้าสาก็จะเอากับข้าวนะคะ ไปตามหลังนะคะ แดดออกแล้วนะคะ เตรียมของไปนากันนะคะ เตรียมพร้อมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลงไปดูกับข้าวเนาะ เพราะว่าป้าสากินข้าวเจ้านะคะ เราลงไปดูกับข้าวตลาดสักสองสามอย่างนะ FC แล้วก็จะออกไปหาลุงเสือนะคะ ลุงเสือไปแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ หมอกลงนะคะวันนี้